กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับกลับสู่เกมคณะสำรวจที่ สามสิบสาม กันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่หน้า dungeon รูมิแอร์เก่านะครับ นี่นะครับ รูมิแอร์เก่าดั้งเดิมก่อนที่จะล่มสลาย ไปกันครับ นี่ชุดนี้หาได้ยากนะ ขออวดนิดนึง
Hmm, we'll need a way forward.
เราต้องหาทางไปต่อ นะ
The heart is in the center of the city.
หัวใจจิตรกรอยู่กลางเมือง
All right?
เอาละ
Show off a bit, Monoco.
โชว์ฝีมือหน่อยเพื่อนโมโนโก
Just admit you can't do it yourself.
ยอมรับมาเถอะพระเจ้าทำเองไม่ได้ ไปเลย ปุ้ง บ้าเอ้ยโมโนโค มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอกระเด็นเลยเหรอ เอาร้องไห้เหรอ ร้องไห้จริงด้วย
Monoco!
โมโนโค
Why the hell did you...
I'm sorry.
ทำบ้าอะไรเนี่ ย
I fucked up.
ข้าขอโทษข้าทำพลาดเอง
I just wanted to show off.
ข้าแค่ อยากจะโชว์เฉยๆอ่ะ
We just have to regroup. The others should be fine.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราแค่ต้องรวมกลุ่มกัน ใหม่
Verso said the heart is in the center of Old Lumiere, right?
วัวโซ่บอกว่าหัวใจอยู่ กลางเมือง
Right.
เอาละ
Okay, Monoco.
หยุดร้องได้แล้วโมโนโค
Stop crying. We have to move.
เราต้องไปกันต่อ
Yes.
นั่นสินะข้าขอโทษ
Sorry.
หืม หินรีเฟอร์หรือหินตีบวกวะ
Doesn't that look like one of Esquier's stones?
ดูเหมือนหินก้อนหนึ่งเลยนะ
Yeah.
ใช่
Let's bring him a gift.
เอาเอาไปมอบให้เขาเถอะของขวัญ ให้อาร์กี้นะครับ
I was surprised you agreed so readily to Verso's plans.
ฉันแปลกใจที่คุณตกลงมา ตามแผนวัวโซ่ง่ ายๆนะ ครับ
He seems to be our best bet for now. We lack too much information.
เพราะว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เขาเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของพวกเรา
Do you trust him?
ไว้ใจเขาไหมล่ะ
<sighs> I trust that he wants to reach the Paintress,
ฉันเชื่อว่าเขาต้องการให้เราไปถึงตัว
so for now, our interests are aligned.
จิตรกรหญิง ดังนั้นข้อตกลงเราเลยตกลงกันได้
He has been helpful. Still,
แต่ถึงอย่างนั้น
I have this feeling he's hiding something.
ฉันยังรู้สึกว่า เขาปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ <laughs> จะถามโมโนโค
Monoko,
โมโนโค
how did you meet Verso?
คุณเจอเวอร์โซได้ยังไง
Hmm, I don't really remember.
อื มข้าก็จำ ไม่ค่อยได้หรอกนะ
Feel like I've always known Verso.
รู้สึก เหมือนกับว่าเวอร์โซจะรู้จักข้ามาก่อน
You mentioned traveling with other expeditions.
Quite a few.
เขาพูดเกี่ยวกับภาคีค่อนข้างเยอะ
How many? What happened?
กี่ภาคีเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง
Hmm. Hmm.
อืม
What happened to them?
เกิดอะไรขึ้นกับพวก เขานั่นเหรอ
Maybe ask Verso when we find him.
Yeah.
บางทีเราจะถามเวอร์โซเองแล้วกัน
Finding them comes first.
งั้นก็โอเค ให้เจอเขาก่อน หืม
Any idea what this is?
พอรู้ไหมว่ามันคืออะไร
I'm afraid not. This is my first time here as well.
เก่งว่า ข้าก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เหมือนหัวคนเลยนะครับเมื่อกี้เหมือนถูกล่ามอยู่อะอันนี้บันทึกของคณะสำรวจเท่าไหร่วะห้าสิบแปดเหรอ
fifty-eight.
ห้าสิบแปด
They were the ones that Verso was traveling with.
พวกเขาคือคนที่เวอร์โซเดินทางมาด้วยสินะ
I believe so.
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น
They made it surprisingly far.
พวกเขามาได้ไกลอย่างน่าเชื่อเลยอย่างน่าเหลือเชื่อเลย
An Axon.
แอ็กซอนเนี่ยเหรอน่าสนใจ
Interesting. Verso is...
เวอร์โซคือ
Is this true?
นี่จริงเหรอคืออะไรอะ
Maelle's with him.
มาเอลอยู่กับเขา
We need to go.
เราต้องไปเดี๋ยว
Now!
นี้
Verso would never harm her.
เวอร์โซไม่มีวันทำร้ายนางเฮ้ยอะไรความลับอะไรอะอยากรู้แม่งชุดอย่างเท่เลย
Can you stand?
ยืดไหวไหม
Monoco gets a bit carried away sometimes.
บางทีโมโนโคก็ทำอะไรเกินเลยไปหน่อย
My back hurts, but I'm fine.
หลังหนูเจ็บแต่หนูไม่เป็นไร
The others are probably heading towards the center of the city.
ดี คนอื่นๆน่าจะกำลัง
We'll rejoin them there.
ไปใจกลางเมืองนะครับหาสมบัติระหว่างทางไปด้วย
Feels like home.
รู้สึกมันอยู่บ้านเลย
Yeah.
ใช่
Feels like home.
เหมือนอยู่บ้านเลย
You okay?
จะโอเคไหม
Monoco fits well in the disaster expedition, eh?
โมโนโค เหมาะกับภาคีสำรวจแห่งหายนะดีนะ
It does.
ใช่เขาเหมาะดี
After you.
เชิญเจ้าก่อนเกิดอะไรขึ้นกับเขาวะใครตีก่อนวะ
Not looking good. Blade, cut through the flame.
We're a pretty good team.
เราเป็นทีมที่ดี
Verso?
เวอร์โซ
Verso?
เวอร์โซ
Putain.
บ้าเอ้ย
Where did he go?
เขาหายไปไหนอะ ลุยพวกเรา
Okay.
เปรี้ย โอ้ทำไมบอสมาดูบางๆจังวะเลือดลดเป็นข้อเลยนะ
Time to hit big.
ถึงเวลาแล้วสินนะ เดี๋ยวผมจะเอา buff ให้เต็มที่ก่อนนะครับเพราะว่าเลือดเลือดเหลือหนึ่งก่อนต้องการ buff ต่างๆได้เกาะมาห้า
This will hurt.
แล้วก็ คิดถึงข้อขีดสุด
This will hurt.
ปะยะมาโปะ แปะแทบจะวันฮิต อันนี้ก็ ฟื้ม
Sweet taste of battle.
สดชื่นสีแดงยังทำอะไรไม่ได้ก็เพิ่มเกาะไปก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้ดีกว่า มาเอลเพิ่มเกาะไปเจ็ด แล้ว
Get ready.
โอ้ย
Diced.
โอ้โหมาเป็นชุดเจ็ดเค อย่างได้ คลิก
Ready to parry.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I'm not giving up.
โอ้ โหพี่ เอาไล่เฉดสีไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนสแตนไปเลย อืม
This will hurt.
น่าจะจบแล้วแหละนะ ลาก่อย มันไม่ยอมจบแฮะ อ๋อต้องฆ่าลูกกระจอกด้วยเหรอ หมื่นหกนะครับตีโอ้โห สามหมื่นห้าชุดหนึ่ง มานี่เอาต่อ มา โอ้โห เอาอีกแล้วอีกแล้ว
Your turn to dance.
โอ้ย
That's more like it.
โอ้ย
You're energized.
I am refreshed.
หมอ ยัง no damage อยู่นะครับณตอนนี้
Mayhem!
อันนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเอาเป็น เบรกได้หนึ่งครั้งดูดิ มาลองดู นี่แน่
I can do it.
อืม มีเกาะที่มันแจ่มจริงๆ
This will hurt.
ขวาโบกขวา เปรี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ระดับสีเหรอ ทำไมของเราไม่แรงเหมือนเขาเลยวะไอ้ไล่ระดับเฉดเนี่ย
Fun.
มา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  <laughs> ได้เล่นทันทีไม่ได้รับการชุบชีวิตแล้วก็ได้อาวุธของใครวะ หืมนี่เหรอจิตรกรหญิง เป็นพวกไร้หน้าเหมือนกันเหรอ
I knew you'd open the door for her.
รู้อยู่แล้วเจ้าจะเปิดประตูให้นาง อือหือ บ้าเฮ้ย
Really, Verso?
จริงเหรอเวอร์โซ
This was your plan?
นี่คือแผนของเจ้าเหรอ เนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยผมว่าโครงหน้าผมเหมือนกับ มาเอลเลยนะครับแต่แค่ ที่หน้ามีแผลเป็นนะกับผมสีขาว เนี่ยหน้าเหมือนกันเป๊ะถ้าไว้ผมยาวนะผม
How many times
เจ้าจะต้องทำลายครอบครัว
must you hurt our family?
อีกกี่ครั้งล่ะ
No, no, you don't get to lecture me on family.
ไม่ไม่ เจ้าไม่มีสิทธิ์มาส่องขอนมา ฆ่าเรื่องครอบครัวนะ
Why do you refuse to see I am doing this for us?
ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมรับเราทำเพื่อสิ่งนี้
Yet you insist on rushing toward death.
แต่เจ้าก็ยังยืนกรานที่จะวิ่งหาความตาย
You're trying to stop the wrong cycle.
เจ้ากำลังพยายามหยุดวัฏจักรที่ผิด
This for yourself.
แกทำสิ่งนี้เพื่อตัวแกเองต่างหาก
Of course.
แน่นอน
It's easier for you to think that.
มันง่ายกว่าสินะ ที่เจ้าจะคิดแบบนั้น ใช่ไหม
Easier to betray us if I'm the villain.
มันง่ายกว่าที่จะทรยศพวกเรา
So move.
หลบไป
I'm gonna fucking kill him.
ฉันจะฆ่าแม่งเลย
You haven't told her the truth,
เจ้ายังไม่ได้บอกความจริงกับนางสินะ
have you,
ใช่ไหม
son?
ลูกข้า
Sorry we're late. We were busy doing a bit of reading.
ขอโทษที่มา ช้านะ เรามัวแต่อ่านอะไรอยู่นิดหน่อย
Are you planning on sharing that this man, the man who murdered our team, is your father?
จะบอกความจริงเราไหม ว่าคนที่สังหารทีมของเราคือพ่อของเจ้า
Family is uh, not my favorite topic.
ครอบครัว ไม่ใช่เรื่องที่ข้าอยากจะบอกโอ้เป็น ลูกสินะความลับ
Right, can we talk about this later?
ไว้คุยกันทีหลัง
I'd really like for you all to survive this.
ข้าอยากจะช่วยพวกเจ้าจริงๆมุงแงเป็นลูกเหรอ มาดูสิ จะเก่งแค่ไหนเชียว
I'm okay.
มา บัฟแล้ว
This will hurt.
เดี๋ยวทำไมบางจัง วะ
Let's carve a path.
บัฟมาก่อน
I am.
You
Brace yourself.
forced us to this point.
คืออะไรอ่ะหัวใจจิตรกรเหรอ ไม่รู้คืออะไรอะแต่ก็ใส่แม่งไว้ก่อนเลยแหละ
Elements converge.
I can do it.
เดี๋ยวนะ เอาจริงดิผมจะชนะแค่ ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ ลด เอ พี ก่อน
Last
เอาให้มันจบๆกันไป
I can do it.
ไม่ได้ดูการโจมตีของจิตรกรเลยฮะ เรียบร้อยตาย ปะ
I'll manage.
ชนะเลยเนี่ย โอ้ยิงไม่โดน เรียบร้อยจิตรกรไม่ได้เล่น เรือนัวไม่ได้เล่นนะครับไม่ใช่จิตรกร เหมือนมันอ่อนให้แหละ skill อะไรวะนะ
Everyone all right?
ทุกคนปลอดภัยนะ
Malaka?
น้องแตก
Noko's
โนโค
broken.
ตายแล้ว ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมรับตัวตนของเจ้า เออ ทำไมมาเชลถึงจุดเวลาได้คนเดียวตลอดหลายครั้งเลยนะครับ ถอดหน้ากากอย่าบอกนะใช่นะอย่างที่ผมคิดปะใช่เลยทุกคน คนเดียวกันหน้าเหมือนกันเป๊ะ
What is that?
นี่มันอะไร
Will you tell me your name?
คุณจะ บอกชื่อของคุณได้ไหมแผลจากการโดนไฟไหม้นะครับที่เหลือคือเหมือนหมดเลยอะ
Putain.
บ้าเอ้ย มันหายไปไหนแล้ว ไม่ไม่ไม่
Alicia.
อลิเซีย บ้าเอ้ยกลับมาที่พัก เราสูญเสียน้องโน โทดอรี่ ขอบใจนะ
Care to explain?
อธิบายหน่อยไหม
Your father.
พ่อของนายเหรอ
I don't think of him as my father anymore.
Still,
ข้าไม่เคยคิดว่าเขาเป็นพ่อ
why didn't you just tell us?
ถึงอย่างนั้นทำไมไม่บอกเราล่ะ
Because it's private. And it's painful and it's
มันเป็นเรื่องส่วนตัว และเจ็บปวด
none of your business.
มันไม่ใช่เรื่องของ เจ้า
I cut ties with him decades ago.
Lying by omission is still lying.
ข้าตัดขาดกัน หลายสิบปีแล้ว
I've told you everything you need to know.
โกหกก็คือการโกหก
I'd rather make that determination for myself.
I think
พวกเราขอ ตัดสินด้วยตัวเองดีกว่า
we can all understand where each other's coming from, right? He hasn't steered us wrong yet. But we're a team now, and we
ตอนนี้เราเป็นทีมเดียวกันแล้วนะ
won't get very far if we don't trust each other.
เราจะไปได้ไม่ไกลถ้าไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน
Family's
ครอบครัว
complicated.
มันซับซ้อน เออใช่ถ้าที่ผมจำได้คือน้องเกิดใหม่ได้ไม่ใช่เหรอโนโคมันเกิดใหม่ได้นะหรือเปล่า
The stories say that Gestrals
เรื่องเล่าของเจสซัส
reincarnate.
กลับชาติมาเกิดได้ใช่ไหม
Is that true?
นั่นเรื่องจริงหรือเปล่า
Can you bring Noko back?
คุณพาโนโคกลับมาได้ไหม
Partially.
เรื่องจริงเป็นบางส่วน
We can bring Noko back to life.
เราสามารถชุบชีวิตโนโคได้
But not all of Noko will return.
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะกลับมาได้
It will be a different
คนที่กลับมา
Noko.
จะเป็นโนโคที่แตกต่างจาก เดิม
The one you knew
คนที่เจ้ารู้จัก
is gone.
ได้จากไปแล้ว
I'm so very sorry, my friend.
ข้าเสียใจมากเลยนะเพื่อน
And all,
และทั้งหมด
all for naught.
ทั้งหมดก็สูญเปล่า
The painter's heart was in that manor,
หัวใจของ จิตรกรเคยอยู่ในคฤหาสน์นั่น
and now it's gone. We have no way to access the relic.
ตอนนี้หายไปละ
Expedition fifty-eight seemed to think
ภาคีสำรวจที่ห้าสิบแปด ดูเหมือนจะคิดว่าคุณรู้อีกวิธีหนึ่งนะ
you knew another way.
What?
อะไรเหรอ
We found fifty-eight and their journals.
เราเจอคณะสำรวจที่ห้าสิบแปดและบันทึกของเขา
Celes, I, I wasn't hiding it. If that's what you're implying. It's a dead end.
ทางที่เขาบอกก็คือทางตัน
Wait, what are you talking about?
เดี๋ยวนะพูดถึงเรื่องอะไรกัน
There is someone else who can help us.
มีคนอื่นสามารถช่วยเราได้ อืม
Excuse me.
ขอโทษนะ
Is it true?
จริงไหม
Can you make a weapon that can pierce the barrier?
ท่านสามารถสร้างอาวุธที่ทะลวงกำแพงได้นะ
Do you need something from the Axons?
คุณต้องการอะไรจากแอ็กซอนหรือเปล่า แอ็กซอน แอ็กซอน
Do you need
คุณต้องการ
their hearts?
Look,
หัวใจของพวก มันเหรอ
to create this weapon, he needs enormous amounts of pure chroma.
ฟังนะ ในการสร้างอาวุธนั้นนะ เราต้องฆ่าโคม่าบริสุทธิ์
It's
จำนวนมาก
way beyond what we can get from Nevrons. The only source are Axons, yes.
ซึ่งมัน มากเกินกว่าที่เราจะหาได้จากเนฟอน
Like I said,
แหล่ง เดียวคือเอ็กโซ
that's a dead end. It's impossible.
Why?
นั่นแหละข้าถึงบอกว่าทาง ตัน
What are axons?
They're
แอ็กซอนคืออะไร
massive creatures living on islands around the monolith.
พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา
Much stronger and much,
อันตรายกว่าเนฟอนมาก
much more dangerous than Nevrons.
ๆย้ำว่ามากๆเลยนะ
I can't die, and I still couldn't take them down.
ข้าตายไม่ได้ ข้ายังโค่นพวกมันไม่ได้เลย
Yet we found the corpse of one in Old Lumiere, so it's possible.
I don't know how that one died.
ข้าเจอ ศพตัวหนึ่งนะครับ
I'm telling you, listen to me, please.
แต่ข้าก็ ไม่รู้ว่ามันตายได้ยังไงเหมือนกัน
Our chances of taking them down
ฟังนะ โอกาสที่พวกเราจะ โค่นมันได้นะ
without you lot dying
โดยไม่ตายนะ
are close to zero.
แทบจะ ศูนย์
Close, but not zero. Death is coming either way.
ใกล้เคียงศูนย์ แต่ไม่ใช่ศูนย์นี่
And as expeditioners, if we die,
ในฐานะคณะสำรวจ ถ้าเราตาย
we die fighting.
เราตายในการต่อสู้
Wonderful pep talk.
I know.
หาดาบที่ทะลวงกำแพง
All right,
เอาละ
if, if we're going to fight the Axons,
ถ้าถ้าเราจะสู้กับแอ็กซอน
then let's be smart about it.
นะ ต้องใช้สมองกันสักหน่อย
What do you mean?
I've had a few rough encounters with the Axons.
หมายความว่าไง ข้าเคย เผชิญหน้ากับแอ็กซอนมาก่อน
There are three located on islands around the monolith,
มีสามตัวอยู่บนเกาะ รอบๆเสาหิน
and we need at least two hearts to get enough chroma.
เราต้องการ หัวใจของมันอย่างน้อยสองดวง
One lives on a mountain too high for us to reach, so that one's out.
ใช้ในการ สร้างดาบได้นะครับ
We should start with the one to the west of the monolith. It's already been weakened by previous expeditions,
เราควรจะ เริ่มจากตัวที่อยู่ ทางด้านตะวันตกนะครับ
right?
มันอ่อนแอมาก
Yeah, good idea. Maximize our chances.
Or we embrace the challenge and pick the one in the east.
หรือเราจะ น้อมรับความท้าทายทาง
Mm, I like your spirit.
ตะวันออกดีล่ะ นี่ข้าชอบข้าชอบ
Did you listen to what I just said?
ฟังที่ข้าพูดไหมเนี่ย ตัวตัวนั้นอ่อนไม่ชอบนะครับแม่งชอบจะบวกตัวเก่งๆคณะพันทึกด่านสักหน่อยนะครับคณะสำรวจที่ห้าสิบแปดมาภาคีสำรวจที่ห้าสิบแปดเดลฟินเบเฮมอสนี่ช่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆมันมีเมืองเล็กๆอยู่บนหลังซึ่งฉันอยากจะสำรวจมากแต่คนอื่นๆคิดว่ามันเสี่ยงเกินไปง่ายเกินไปที่จะถูกพวกเนฟรอนนะครับจับได้ เวอร์โซเรียกสิ่งนี้ว่าแอ็กซอน เห็นได้ชัดว่ามันทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ หัวใจที่ทำจากโคม่าบริสุทธิ์ฆ่าไม่ตายโดยสิ้นเชิง ยกเว้นว่าเห็นได้ชัดว่ามีมีมีอะไรบางอย่างสามารถฆ่ามันได้นะครับ เวอร์โซและพ่อของเขาเรนัว ใช้เวลาหลายปีพยายามฆ่าแอ็กซอน โดยหวังว่าจะหลอมหัวใจของพวกมันให้เป็นอาวุธ เพื่อทำลายม่านพลังงานแต่ก็ไม่สำเร็จ ฉันพนันได้เลยว่า พันธารักษ์ คงอยากได้หัวใจเหล่านั้นมาไว้ในมือ เขาสามารถสร้างอาวุธได้อย่างง่ายดาย ก็คือโดยปกตินะครับถ้าเราจะหาจิตรกร เราต้องทำลายหัวใจจิตรกรก่อนทำให้ม่านพลังออกนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินเข้าไปตรงๆเลยเราจะตายนะครับ นั่นคือวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่สองก็ตามบันทึกเลย เราต้องหา ไอ้โคม่าบริสุทธิ์จำนวนมากนะครับ เพื่อมาให้ไอ้บันบันทารักษ์อ่ะ ครับเป็นดาบอาวุธนะครับใช้ทำลายม่านพลังเพื่อเข้าไปหาจิตรกรโดยตรงนะครับ โดยวิธีที่จะง่ายที่สุดก็คือฆ่าไอ้ตัวแอ็กซอนนะครับอย่างน้อยสองตัวเพื่อเพื่อใช้โคม่าบริสุทธิ์นะ
So, the masked person with Renoir,
นั่นคนที่สวมหน้ากากกับเรนัว
that's your sister?
คือน้องสาวของคุณใช่ไหม จุดจุด จุด
Not a hard leap to make.
มันเดาไม่ยากหรอก
Her name's Alicia.
เธอชื่ออลิเซีย
What's wrong with her?
เธอเป็นอะไรอ่ะ
She wears a mask all the time, she never talks,
เธอสวมหน้ากากตลอดเวลาเลย
and she's always staring.
ไม่เคยพูด เอาแต่จ้องมอง
She, uh...
นางอืม
She was trapped in a fire
นางติดอยู่ใน กอง ไฟ
a long time ago.
นานมากแล้ว
Damaged her face and her throat, so...
ใบหน้าและลำคอของนางหายไปเสียหายนะครับ
Yeah.
ดังนั้น
Why did they come to see me?
ทำไม ทำไมพวกเขาถึงมาหาข้าล่ะ
I don't know.
ข้าไม่รู้สิ
That surprised me when
นั่นทำให้ข้าประหลาด ใจ
she told me.
ตอนที่เธอบอกกับฉัน
She helped me before. I, I thought she'd help me again, but
นางเคยช่วยข้ามา ก่อนเหมือนกัน
it seems she's chosen a different side.
ข้าคิดว่านางอาจอยากจะช่วยอีกครั้งหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่า นางจะเลือกข้างไปแล้วนะครับ
Family is complicated, right?
ครอบครัวเป็นเรื่องซับซ้อนจริงไหม
Yeah.
ใช่
Do you want the armband back?
เธออยากได้ปลอกแขนคืนไหม
What?
อะไรนะ
I, I feel like a fraud wearing it,
ข้ารู้สึก
given, you know.
เหมือนเป็นตัวปลอมที่สวมมัน เมื่อดูจากอืมเธอก็รู้นี่
Wear it anyway.
สวมมันต่อไปเถอะ
You said you chose your side, right?
คุณบอกว่าคุณเลือกข้างแล้วนี่
I did. You're not upset with me.
ข้าทำเอง
Strangely, no.
แปลกนะไม่ เลย
I hate secrets, but
หนูเกลียดความลับ
Gustav always gave people the benefit of the doubt.
แต่กุสตาฟมักจะให้โอกาสเสมอ
And your actions are what matters.
และการกระทำของคุณ
I trust you.
ต่างหากที่สำคัญนะครับ หนูไว้ใจคุณ
Thanks.
ขอบใจนะ
This looks similar to Lumiere's shield dome.
นี่ดูคล้ายกับ
Maybe we can just cross it.
โดมโลกของลูมิแอร์เลยนะ
Sure.
ใช่
I'm telling you, we can't.
ข้าบอกเจ้าแล้ว
Axon's first.
เราทำไม่ได้ เราต้องใช้แอ็กซอลก่อน
You'll be fine.
ไม่เป็นไรนะ
You want to try again?
I'm okay.
อยากลองอีกไหม ฉันโอเค โกรธโกรธงอนอยู่
Okay.
โอเค นี่นะครับ เราต้องหาโล่แอ็กซอนมาตีมันก่อน ปลดล็อกความสามารถเอ็กกี้ ว่ายน้ำผ่านแนวปะการังได้ การหลบหนีของภาคีสำรวจ เอาละว่ายน้ำผ่านแนวปะการังได้เร็วทุกคน สวยแล้วไงทีเนี้ย โอ้โอ้โอเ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 อต้องฆ่าสองตัวนะครับ จากกี่ตัววะนะ เอาละทีนี้เราถึงเวลาว่ายน้ำเที่ยวกันแล้ว เออเดี๋ยวทั้งนั้น อี พี นี้ผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนมีบิวตรงไหนหรือมีของตรงไหนแนะนำก็คอมเมนต์บอกได้นะ เจอกันคลิปถัดไปครับทุกคน ขอบคุณครับ